ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้ครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับเพื่อนก็ มาดูราคาบิทคอยน์ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับ ก็ราคานะครับไม่ไปไหนนะครับ sideway ออกข้าง แล้วก็มีอาการแบบ เด้งขึ้นเด้งลงนะอยู่โซนๆนี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าปิดไปนะเมื่อเช้านี้ปิดแท่งไปที่แสนกับ เจ็ดพันสองร้อย นะครับราคาสวิงก็เป็นกรอบไม่ได้กว้างมากนะครับอยู่ที่แสนกับ หกพัน วิ่งไปแสนกับ เจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับก็ แล้วก็ปิดแท่งอยู่แบบโซนกลางๆนะครับก็ออกแนวเป็น sideway ออกข้างทีนี้มันจะเป็นแนว sideway up นะครับถ้ามองในภาพ time frame day นะครับเพื่อนก็ มีได้สอง choice นะผมว่าก็ถ้าเกิดมองเป็นการพักตัวนะผมว่าตอนนี้ อี เอ็ม เอ เก้า ยี่สิบเอ็ดนะมัน cross ไปแล้วนะเพื่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันจะแปลงร่างเป็น uptrend ไปแล้วนะครับหลังจากที่มันขึ้นเขียวใหญ่มานะเพื่อนก็เนี่ยมันพุ่งขึ้นมา Sto เนี่ยขึ้นมาอยู่ในโซน overbought ไปแล้วนะครับก็ออกสอง choice เหมือนเดิมนะครับเพื่อน อืมมีโอกาสเด้งขึ้นไปแล้วก็ลูดกลับลงมาอยู่ดีนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ สันนิษฐานไว้ก่อนนะว่าตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันคือการพักตัวจริงๆหรือเปล่านะครับตรงนี้นะก็คล้ายๆกับชุดแถวๆตรงนี้นะครับมันแบบยึกยักยึกยักจะไปก็ไม่ไปจะลงก็ไม่ลงนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเรามาดูชุดตอนมันกลับตัวในรอบที่แล้วกันก่อนนะครับหน้าตาเนี่ยผมว่าคล้ายกันมากนะเพื่อนในโซนนี้เนี่ยทำผมเสียท่าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนตอนที่มันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเด้งขึ้นเป็นลำขึ้นมาเนาะเนี่ยตอนนี้เรากำลังอยู่ใน phase overbought โซนนี้แหละนะผมว่านะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนว่าเอ๊ะเราอยู่ในโซนนี้ไหมนะครับ accumulate อยู่โซนนี้ แล้วก็พร้อมที่จะ breakout ยิงขึ้นนะครับเพื่อนชุดตรงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครมุมมองว่ามันจะขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้เป็นโซนสะสมนะครับเพื่อนแต่ถ้าใครมองว่าเอ้ยมันจะต้องลงมาก่อนอย่างผมเองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า เออมันน่าจะต้องลงมาก่อนนะเออก็ก็คือ มองเป็นขาลงเนี่ยก็คือหาจังหวะในการ short แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณในการ short แบบชัดเจนอะไรนะครับเพื่อนก็คือมันยังเป็น uptrend ในในโซน สี่ห้า วันที่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังปรับตัวน่าจะเป็น uptrend วิ่งขึ้นต่อนะครับก็จะประมาณนี้เนาะก็เลยแบบอึมครึมนะตรงนี้เนี่ยก็จะลงก็ไม่ลงจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับแถม แมค ดี นะครับเพื่อนอ่า แมค ดี ที่ตอนแรกนะจุ่มแดงไปแล้วตอนนี้นะ cross กลับขึ้นมาเขียวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดสัญญาณ ซี ดี ซี Action Zone ขึ้นมาให้เพื่อนๆดูกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวขอไป ไปเปิดอยู่ในอีกกราฟหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า ซี ดี ซี นะครับ Action Zone เอา V สองพันยี่สิบ แล้วกันเนาะ วี สาม นะครับ อ่า เปิดขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนก็ตอนนี้หลังจากที่แดงไปแล้วเนาะ ปิดไปแล้วนะครับ ก็เกิดสัญญาณเขียวขึ้นมาเรียบร้อย ตอนที่มันวิ่งไป อืม แถวแสนกับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ในเช้านี้ก็คือเขียวอยู่นะครับเพื่อนก็เป็นโซนไล่ซื้อไล่ซื้อกันต่อไปนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครเล่นตาม ซี ดี ซี นะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณเขียวนะครับ น้ำเงินแล้วเขียวเลยนะครับ ก็มีแดงอยู่เล็กน้อยนะครับ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะเขียวต่อเนื่องได้นานสักเท่าไหร่นะครับเพื่อน ก็อาจจะคล้ายโซนนี้ไหมนะครับ เนี่ยเขียวเด้งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นก็ปรับตัวเป็น อ่า downtrend ลงมานะครับ ก็ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็เลยถ้าเล่นตาม ซี ดี ซี นะ มันก็ขึ้นเขียวแล้วนะเพื่อนๆ เลยเกิดอาการแบบงงนะครับ อุ้ย มันจะลงก็ไม่ลง มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับเพื่อน ก็เป็นว่ามันปรับตัวเป็น uptrend แล้วกันเนาะ เริ่มเสียวๆนะ ผมเองก็ไปวาง short ไว้ตรงนี้แหละนะ แสนกับ แปดพันห้าร้อย นะ มันยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าแสนกับ แปดพันห้าร้อย แล้วเนี่ย มันจะลงเลยไหมนะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันลงนะ มันก็น่าจะออกแนวประมาณนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย ยึกยือ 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 แล้วก็ลูดลงนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ ทีนี้มาดูภาพ <coughs> โทษทีครับ มาดูภาพวีกันดีกว่านะครับ มโนภาพวีกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆดูนะ แท่งเทียนมัน engulf แท่งก่อนหน้านะครับ เหลือเวลาอีกแค่ อ่า ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ที่ไม่รู้ว่ามันจะลูดกลับลงมาไหมนะครับ เออ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ ถ้าเกิดปิดเหนือแสนกับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าน่าจะแปลงร่างเป็น uptrend นะครับ อ่า ก็คือ week หน้าๆลุ้นกด long ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราปิด ซี ดี ซี หน่อยดีกว่านะ มันตาจะลายนะครับเพื่อน เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะฮะ โอเค โอ้ย อินดี้เยอะไปหน่อย แป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ นี่นะครับ ก็แท่งเทียนนะครับ เป็น engulf อยู่นะครับ เพื่อนก็รอลุ้นนะ ปิดแท่งอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง สมมุติว่านะครับ เด้งขึ้นไปนะครับ สัญญาณที่ไม่ดีนะ อันนี้ผมเล่าให้ฟังไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้ามันขึ้นไปนะ แล้ววันนี้นะ มันลูดลงมานะ ปิดต่ำกว่าแสนกับ ห้าพัน เนี่ย ผมว่าแนวโน้มนะครับ ก็จะปรับเป็นขาลงนะครับ เพื่อน ก็มันก็คืออาจจะ engulf ปลอมนะครับ เอ้ย ไม่ได้ engulf นะครับ เพื่อน แต่ทีนี้นะครับ มันลอง ลองดูในอดีตนะครับ เมื่อดูแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ เราอยู่ตรงแท่งนี้ไหมก็ไม่รู้นะครับ ก็เนี่ยพอถ้าถ้าเราอยู่ในแท่งนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูแท่งราคาแล้วกันเนาะ ถ้าเป็น week ที่ engulf ไปแล้วนะครับ มันไม่ได้ confirm นะว่ามันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับ นี่ขึ้นเสร็จมันลงนะทำ low ตรงนี้นะครับ เพื่อนมือแตกนะเอาเข้าจริงๆก็ต้องมีไม้เผื่อๆไว้ก่อนนะครับ หรือมี trend line ที่ใน time frame ย่อยนะ เอาไว้หนีก่อนนะครับ ใครที่เล่นเลเวลเลตสูงๆนะก็ลองระมัดระวังตรงนี้แล้วกันเนาะว่ามันเด้งแสกขึ้นไปแล้วก็ลูดกลับลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อนใน loop ที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ loop นี้ก็ รอดูนะว่าจะเล่นท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันแทงขึ้นไปแล้วแหละเนาะก็ยังไม่ได้เบรกตัวแสนกับ เก้าพันนะตรงนี้นะก็ รอลุ้นดูนะครับว่ามันจะทะลุตรงนี้ไปไหมนะครับ ถ้าไม่ทะลุขอแสนกับ แปดพันห้าร้อย นะ ค่อยรูดลง <laughs> ก็น่าจะดีนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่า time frame week นะอึมครึมอึมครึมแต่ว่าก็ดูแล้วรอดูตอนปิดแท่ง week พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับเพื่อนจะประมาณนี้เลยอ่า ก็แท่ง day ว่าไปแล้วเนาะก็แนวโน้มเหมือนจะขึ้นนะครับเพื่อน ซึ่งตอนนี้นะเริ่ม ตอนนี้เนี่ยประมาณ อ่าเกือบเกือบชั่วโมงนะหลังปิดแท่งนะครับ เริ่มขึ้นแบบแท่งเขียวเป็นลำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แนวโน้มเดี๋ยวเราไปย่อยดูใน time frame สี่โมงกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีแนว parabolic S A R นะครับ ตอนนี้เบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อนหลังจากเบรกเสร็จปุ๊บมีการย่อตัวเรียบร้อย ตอนนี้นะครับ ถ้ามองเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ก็เริ่มจะเบรกแนวต้าน ถ้าเกิดเบรกเหนือแสนกับ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะครับ ไปยืนไหวเนี่ยก็แนวโน้มเป็น uptrend ในสี่โมงอ่ะไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือลงมา อืมไม่ oversold นะครับ ก็คือรอ uptrend เด้งขึ้นต่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปติดต้านตรงไหนนะครับ ผมก็ยังมองต้านบนนี่แหละนะแสนแปดพันเก้าร้อยตรงเนี้ยยังลุ้นอยู่ว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ ก็แต่ถ้าผ่านเนี่ยก็คงต้อง stop ออกมานะครับ ตรงนี้นะ เป็นแนวแบบ เข้มๆนะครับเพื่อน อ่ะเดี๋ยวผมลากเป็นเส้นม่วงไว้เลยนะ <laughs> โอเค เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นแนวหนึ่งนะที่แบบคิดว่าเฮ้ยมีโอกาสไม่ผ่านนะครับ ทีนี้นะครับเราเมื่อวานนี้เราได้ตี trend line ตัวตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้คิดว่าขึ้นไปเลยนะ ปรากฏว่าขึ้นไปนะติดต้านนะครับเพื่อน เรียกว่าดึงยึกนะครับ มียึกนะครับ ตอนที่มันเบรกปุ๊บมันเบรกไม่ผ่านนะครับเพื่อนแล้วก็กินแกนเวลาไปเช้านี้นะครับ ผมคิดว่ายังไงสามชั่วโมงที่จะถึงเนี่ย มีโอกาสนะที่มันจะปิดเป็นแท่งเขียวอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าปิดแท่งเขียวอย่างนี้ ตัว Stochastic นะครับ ก็น่าจะขึ้นไป overbought เราก็รอจังหวะที่มันหักหัวหรือมัน cross กลับลงมานะครับ ก็ตีว่าวันอาทิตย์นี้แหละนะ สักหรือต่อจันทร์เช้าเนี่ย ผมว่ายังมีโอกาสนะที่แบบขึ้นพรวดๆแล้วก็เป็น spike นะ นี่นี่ที่หวังไว้นะ ที่หวังไว้จริงๆเนี่ยคือเบรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ลูดลงนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะ ในแท่งสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จัดว่าแจ่มผมกด long มาแล้วนะครับ ตอนแรกมือจะแตกอยู่ตรงนี้ <laughs> ตอนนี้พลิกมาบวกนะครับเพื่อนก็น่าจะบวกขึ้นไปประมาณนึงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ในสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ยึกยักยึกยักนะครับ ตัว stochastic เนี่ยก็เดี๋ยวเปิดสัญญาณ sto ใน หนึ่ง ชั่วโมงดูก่อนนะครับเพื่อนเหมือนจะ ไม่ลงมา oversold ให้เลยนะครับเพื่อน ไม่มีสัญญาณแบบจะซื้อเลยนะ เดี๋ยวแอบดูนิดนึง โอเค นี่แหละครับ มันขึ้นสัญญาณซื้อมาตั้งแต่ ตอนที่ สัญญาณลุงโฉลกขึ้นแหละ ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่นะอ่ะโซนนี้แล้วกันเนาะ นี่มีมีสัญญาณซื้อที่แบบเด้งขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะก็มองเป็น A B C D E นะครับ ก็ยังมันก็ยังไม่พุ่งนะเพื่อนดูดิ เนี่ยเราเราตีกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะว่า ตรงเนี้ยจบ E ตรงเนี้ยเด้งขึ้น A B หรือ หนึ่ง สอง แต่ตรงนี้ดูมันเอื่อยมากเลยนะเพื่อน ก็เลยแบบงงๆนะว่า มันคือชุดคลื่นอะไรของมันวะนะครับ แต่ก็ตอนนี้นะ break trend line ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีก สี่ นาทีปิดแท่งเนี่ย เดี๋ยวผมรอยืดคลิปไปถึง สี่ นาทีเลยนะว่าปิดไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ดูซิแท่งหน้าผมว่าก็คนก็น่าจะซื้อพุ่งขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้นะก็อึมครึมแล้วกันเนาะอ่า ก็เลยมโนนะ มโนคร่าวๆนะครับเพื่อน ก็เห็นเป็นชุดอย่างเงี้ยขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองตีเป็น trend line ไม่ใช่ เดี๋ยวลองตีถ้า trend line เนี่ยก็จะมีเส้นนี้นะครับ ที่ไม่ควรหลุดลงมาแล้วนะครับเพื่อน อ่า เป็นเส้นแดงนะครับ แดงเข้มๆ อ่า ตรงนี้นะ ก็เราตีว่าตรงเนี้ยมันต้อง bullish เลยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ bullish เนี่ย ก็ยังไงก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ sideway หนักมากนะครับเพื่อนก็ทำว่าเดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะ bullish ขึ้นไปแสนกับแปดพันได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับ ก็ลองมาตีเส้นตรงนี้นะครับ ถ้าเรามโนตรงนี้นะว่าเป็น หนึ่ง ลง สอง หรือเป็นชุด หนึ่ง A B C ตรงเนี้ย เป้าหมายในการขายของเราเนี่ย ถ้ามันเป็นจริงไปอย่างที่เราว่าเนี่ย มันควรจะต้องไปขายที่ไหนนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวเราผมขอย่อยไปดูใน สิบห้า นาทีแล้วกันเนาะ ซึ่งแท่ง สิบห้า นาทีเนี่ยก็สามารถมองเห็นภาพที่มันค่อนข้างชัดขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้นะก็ให้ผมจะตัดตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเด้งพุ่งพรวดตรงนี้นับเป็นคลื่นหนึ่งไปเลยแล้วกันเนาะอ่า mark ไว้ก่อนว่าเป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ลงมาเข้มเป็น A เด้งขึ้น sideway up เป็น B ตรงนี้น่าจะเป็น C มโนนะอันนี้ อ่าทีนี้นะครับมัน มันพุ่งยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆตรงนี้นะก็คือเป็นหัวของคลื่นใหม่อยู่ในโซนตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมโนอย่างนี้นะ แล้วก็ลองตีนะครับเป็น ชุดนี้นะครับขึ้นมาเนาะ ถ้าเรามองว่าตรงเนี้ย A B C อ่ะก็จะได้ชุดนี้นะ นี่แสนกับ แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จะอยู่แสนกับ เอ่อ เก้าพัน นะครับ โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นแนวแนวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราตีแค่ลูดลงล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาขยักแรกก่อนนะ เออลืมไปเลยอ่ะขอไล่ใหม่นะครับ ขยักแรกนะตีลงมาตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จะอยู่ที่แสนกับหกอ่าแสนกับ แปดพันหกร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้นะก็ยังเป็นแนวอยู่ยังไม่เบรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยก็จะมีแนว หนึ่งร้อยเนี่ยอยู่ที่แสนกับ เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ซึ่งถ้าประมาณอย่างนี้นะก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้มันเด้งขึ้นไปพรวดๆมากกว่านะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้เนาะก็ตรงนี้นะยังไม่รู้นะว่ามันจะเด้งเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับเพื่อนตรงนี้พอมันไม่เบรกอ่าชุดแนวเส้นป่าตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยก็คือมันก็ยังดูแบบเฮ้ยมันก็ยังไม่ ไม่ขึ้นเปล่าวะนะครับอ่ะทีนี้นะครับชุดนี้อ่ะอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือแสนกับ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแต่ในมุมผมนะผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นชุด C จริงๆนะครับ C จริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้นะ ตีปุ๊บนะครับได้เป้าหนึ่งร้อยอยู่ที่แสนกับ แปดพันสี่ร้อย นะครับเป้านี้นะผมผมตีว่าน่าจะเป็นเป้าที่ผมจะขายนะครับเนี่ยให้มันพุ่งขึ้นไปนะอาจจะพุ่งย่อพุ่งย่อนะครับไปอย่างนี้ก่อนนะครับนี่มโนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลงนะครับตรงนี้นะถ้ามีเริ่มมีทิ้งตัวหลุด trend line นะครับก็จะเป็นสัญญาณในการ sell ตรงนี้นะ <coughs> พอจะได้ราคาแถวแสนกับ แปดพัน ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับเพื่อนอันนี้ก็มโนไปอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเคแท่งเทียนนะครับใกล้จะปิดตัวมากๆแล้วนะครับก็ ยังดูอึมครึมแล้วกันเนาะเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับแสนกับ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับก็ตีว่าแสนกับ เจ็ดพันห้าร้อย โดยประมาณนะตีวางแผนคร่าวๆเนี่ยโซนๆนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะว่าเดี๋ยวพุ่งปุ๊บแล้วก็หักลงเลยไหมนะครับถ้า break trend line เส้นนี้นะก็กด sell นะครับเดี๋ยววาง alert รอไว้เลยแล้วก็ตั้งไว้ว่า ตอนหลุดแท่ง สิบห้า เลยนะครับ วาง alert ว่าอะไรดีเนาะ มาสร้างไปเลยแล้วกันนะ ตรงนี้นะ ปิดหลุด trend line นะครับ จะประมาณนี้เนาะ แผนการคร่าวๆ โอเค แท่งชั่วโมงปิดแล้วนะครับ หน้าตาประมาณนี้เนาะ แท่งเขียวอยู่นะครับ ก็มองว่าเป็น uptrend นะ ตรงนี้นะ ขึ้นไป overbought นะครับ แล้วราคาไปถึงปุ๊บรูดนะครับ ก็จัดไปเลย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Bitcoin เดี๋ยวไปดู Ether กันบ้างนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้รีวิว ไม่ได้ดูเยอะนะครับ โอเคมาดู Ethereum นะครับ ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อนใน Time Frame Day เนี่ยก็ อืม ขึ้นสัญญาณซื้อไปแล้วนะเพื่อนอ่าเป็นสัญญาณ buy ใน Time Frame Day ก็คือ Stochastic นะครับ ลงมาอ่าลงมา oversold เสร็จแล้วหักหัวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ก็เริ่ม sideway นะ ก็เป็นแนวรับของสำหรับคนเล่น Time Frame Day นะครับอ่าไม่รู้ว่ามันรูดมี Divergence ไหมนะครับ ถ้ามี Divergence อีกทีหนึ่งก็ ก็ก็คือจัดเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ Divergence นะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือทยอยทยอยรับของแล้วกันเนาะผมว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ทีนี้นะครับมันมีโอกาสเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ถ้ามันยังบูต่อนะเพื่อนเนี่ยทรงเนี่ยมันประมาณอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูตรงโซนนี้นะครับ โซนนี้เนาะก็คือมีสัญญาณซื้อเนี่ยหน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คล้ายๆกันนะเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะฮูปขึ้นแรงได้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ ซี ดี ซี Action Zone นะครับเพื่อนก็ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเขียวนะสำหรับของ Ethereum ใน Time Frame Day นะครับเพื่อนก็ลองลองดูแล้วกันเนาะมันก็ยังไม่ได้พุ่งมากนะครับ ก็คือรับด้วย Sto เนี่ยมีสัญญาณให้รับแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของนะ รอให้มันลงมาต่ำกว่าราคาที่มันแนะนำนะ สองพันสี่ร้อย ถ้าเกิดต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ลงมาได้เนี่ยก็กดสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรชัดเจนนะบางทีมันจะมีหักหัวลงมาให้เราซื้อได้ในราคาถูกก็ได้นะครับเพื่อนก็ ลุ้นๆกันดูนะครับ ใน time frame ย่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอไปไล่ไล่ในสี่โมงสี่โมงก็ยังไม่ได้มีสัญญาณในการซื้อนะครับ Sto ยังไม่ได้ยก low ในสี่โมงนะครับเพื่อนก็มาดู หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ สัญญาณน่าจะพอมีบ้างนะครับ สัญญาณซื้อใน Stochastic นะครับของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ จะมีอยู่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดลงมาราคาลงมาต่ำกว่านี้นะ ก็ถือว่าค่อยรับก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ break trend แบบ sideway ออกข้างไปนะครับ มีได้สอง choice นะครับ พุ่งไปเลยกับอีก choice หนึ่งนะครับ หักหัวลงนะครับ ตรงนี้นะเริ่มเป็นจุดวัดใจนะครับเพื่อนว่ามันจะ sideway แค่ในชุดในกรอบตรงนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาตี retracement ดูของทั้งชุดนะครับว่า เอ๊ถ้ารับตรงไหนน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็ตรงนี้นะ มันยังย่อลงมาไม่ถึง สามสิบแปดจุดสอง ถ้ารับได้จริงๆนะหลุด สองพันสี่ร้อย ลงมาเนี่ยก็ถ้าอยากรับก็รับได้อยู่นะครับ แถว สองพันสามร้อย สองพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยก็เป็นโซนที่ผมว่ารับของในโซนนี้ก็คือไม่น่าเกลียดสักไม้หนึ่งนะครับ ในโซนนี้นะก็น่าสนใจนะครับ หรือถ้าจะรอลึกๆนะครับไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็รอดูนะว่ามันจะปรับลงมาไหมนะครับ ถ้ามันไม่ปรับลงนะมันก็ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ sideway ออกข้างค่อนข้างนานแล้วเนาะ ก็รอลุ้นกันดูว่าตรงนี้มี spike ยิงขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Ether นะครับ เดี๋ยวมาดู แอล ที ซี นะครับ พุ่งพรวดขึ้นไปแล้วนะเพื่อน หลังจากที่เราตีตีกันไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คืออ่า trend line ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ spike ตัวนี้นะครับ ก็พยายามนะ พยายามวิ่งนะครับเพื่อน อ่ะ ผมตีตรงนี้นะครับ มา test แล้วเรียบร้อยนะครับ แปดสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเริ่มหักหัวลงนะครับ ก็รอดูนะว่ารอบนี้มันจะฮุบเด้งขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเพื่อน ตอนนี้นะมันเลียเส้น <coughs> มาติด trend line อยู่นะครับ <coughs> โทษทีครับ ซึ่งตรงนี้นะบางทีอาจจะต้องลองตีเป็น channel ดูนะครับ ในชุดแดงเนี่ย ถ้าเกิดราคารูดเลยนะครับ ก็เสียวๆนะ เสียวๆก็มารับแถวเจ็ดสิบดีกว่า <laughs> บางทีมันตกเหวอย่างนี้นะปรืดตรงนี้นะ เรียกว่าตัวนี้อาจจะเป็นแค่ A B ตีเบาๆ ผมขอ C แรงกว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าไปถึง เก้าสิบ ได้จะปล่อยของบางส่วนนะที่รับๆมานะครับ แล้วก็ค่อยมารับใหม่ <laughs> นะสำหรับ แอล ที ซี นะมือแตกนะครับเพื่อนก็มุมมองผมนะก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปเพื่อลงต่อนะ ตรงนี้นะ เริ่มแบบอึมครึมนะ อ่าไม่ bullish ต่อแล้ว <coughs> นะครับ จะประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้ยังเป็นแนวที่ อ่ารอมันเด้งขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไป sell ลงมานะครับ ตรงนี้นะก็จะมีแนวสมมุติว่าเบรกอันนี้นะมีแนวต้านอยู่ที่เส้นประตรงนี้เลยนะครับ เส้น alert นี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ คิดว่าไม่น่าไปถึงนะครับ ถ้าไปถึงก็คงต้องพิจารณาผ่อนพอร์ตลงมาหน่อยนะครับ ตรงนี้นะดอยดอยทุกระดับประทับใจนะครับ มีทุกมีทุกราคานะสำหรับ แอล ที ซี นะ ผมจะผ่อนพอร์ตมาเพื่อเอามาเติมอย่างอื่นดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ มือจะขาดแล้วนะครับ มองในภาพใหญ่ก็ย่อลงไปถามว่าเยอะละไหมก็เยอะแล้วเนาะลงไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด เรียกว่าหลุด ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เรียบร้อยดึงขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นดูนะว่ามันจะลงมา test เจ็ดสิบสอง หรือเปล่า ตรงนี้นะก็ยังเป็นแนวที่แบบผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วรอเด้งขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ โอเคครับเมื่อท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็มีความอึมครึมแล้วกันเนาะแต่ว่าในภาพย่อยๆเนี่ยของ Bitcoin นะ มันก็มองดีๆได้นะครับ มัน break trend line เรียบร้อยนะครับเพื่อน ออกคลิปหน่อยออกคลิป <laughs> ก็เอาเป็นว่าใครที่มองเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ผมว่ามีสัญญาณ buy เรียบร้อยนะครับ เพื่อนก็ลองลุ้นกันดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่ามันเบรกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปที่แสนแปดพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็อาจจะหักหัวลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกันวันนี้นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย